ชอบอะชอบทำอาหารอยากเป็นเชฟใหญ่ ชอบอะชอบไลฟ์ อยากเป็นนักเรียนไอที ชอบอะชอบฟังเพลงนั้นนะฟังเพลงนี้นะชอบอะชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำ
เป็นคนตลก มีมุกฮาฮาหัวเราะเริงดาจะให้คำคำ
อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำรีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม I wanna be superstar ต้องคว้ามาให้ได้ได้เจอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่
เชี่ยฟังนะเจ้าเด็กน้อย มาฟังพี่หน่อย พี่จะบอกให้ อย่าเป็นโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้คือต้องเป็นเด็กดี That's right. พ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรี อีกอย่างคือพูดจาดี หนูก็จะมีแต่คนรักตลอดไป Yeah. Let's go. Here we go now. Here we go now. That's right. Superstar. Here we go.
ชอบอะชอบทำอาหารอยากเป็นเชฟใหญ่ ชอบอะชอบไลฟ์ อยากเป็นนักเรียนไอที ชอบอะชอบฟังเพลงนั้นนะฟังเพลงนี้นะชอบอะชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำ
เป็นคนตลก มีมุกฮาฮาหัวเราะเริงดาจะให้คำคำ
อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำรีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม I wanna be superstar ต้องคว้ามาให้ได้ได้เจอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่เส้นทางไปสู่
เชื่อฟังนะเจ้าเด็กน้อย มาฟังพี่หน่อย พี่จะบอกให้ อย่าไปโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้คือต้องเป็นเด็กดี That's right. พ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรี อีกอย่างคือพูดจาดี หนูก็จะมีแต่คนรักตลอดไป
I wanna be ซุปตาต้องคว้ามาให้ได้ให้เธอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่เส้นทางไปสู่ I wanna be ซุปตาต้องคว้ามาให้ได้ให้เธอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่เส้นทางไปสู่ซุปตา
สวัสดีค่ะ พบกับรายการซุปตาคิดติดดาวน้อยแต่ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับรายการซุปตาคิดติดดาวนะคะ วันนี้รายการเรามีอะไรสนุกสนุกบ้างนั้น ไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ
ทุกชาติติดดาว
ทำอาหารกับเชฟพี่เพวาในช่วงซุปตาติดดาว
ช่วงซุปตาติดดาว พี่แพรวามารายงานตัวแล้วค่ะ กับช่วงซุปตาติดดาว ซุปตาพี่แพรวาค่ะ เมนูประจำสัปดาห์นี้คือเมนูอะไรคะ บอกมาซะดีๆนะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่วง
ซุปตาติดดาว โอ้โหเมนูน่ากินจริงๆเลยค่ะ
โอ้โหกินอะไรเนี่ย
มันคือแพนเค้กค่ะ เมนูนี้น่าทานมากเลยค่ะ มีผลไม้ด้วย
อู้ดูดิ มีองุ่น
มีกล้วย
อืมมันมีกล้วยเหรอ
มีลูกเกด
มีกีวี
เอาล่ะค่ะทุกคน เราเชิญเชฟพี่แพรวามาสอนทำกันเถอะค่ะ ขอเชิญเชฟพี่แพรวากันค่ะ เย้
สวัสดีค่ะเชฟพี่แพรวาเองค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำแพนเค้กกันค่ะ
ส่วนผสมของเราในวันนี้คือแป้งแพนเค้กสำเร็จรูป ผสมกับไข่ไก่สองฟองและน้ำเปล่าสองร้อยมิลลิลิตร ผสมให้เข้ากันก็จะได้แป้งแพนเค้กค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกให้เราทาเนยให้ทั่วกระทะเลยค่ะ เพื่อจะทำให้เนื้อแป้งไม่ติดกันเป็นก้อน จากนั้นก็เทแป้งแพนเค้กที่เราผสมไว้แล้วลงไป ปาดให้ทั่วกระทะเลยนะคะ รอสักพักเมื่อแป้งเริ่มสุกก็พลิกด้านได้เลยค่ะ แล้วก็รออีกฝั่งหนึ่งสุกก็เป็นอันเสร็จค่ะ ตักใส่จานแล้วตกแต่งด้วยผลไม้ตามใจชอบได้เลยค่ะ
ทุกคนได้กลิ่นหอมๆกันไหมคะ
ได้ยิน
ครับนั่นคือพิซซ่าหรืออะไร
มันคือกลิ่นแพนเค้กของพี่แพรวานั่นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อเอ๊ะ
ทุกคนต้องใส่ฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่ต้องใส่นมต้อง
เอามาค่ะ
ฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่เออโรยไปเลยโรยไปเลย
ใส่หมดทุกอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งฝั่งไว้ใส่นมข้นหวานด้วย
มามามามันนี่เลย
น้องๆคะใจเย็นๆก่อนค่ะ โห เล่นบีบน้ำผึ้งแล้วก็นมลงไปเยอะขนาดนี้ เรียกว่าหวานตัดขาเลยนะคะเนี่ย เบาๆค่ะเบาๆช่วงเวลาที่สุดสนุกสำหรับน้องๆก็คือ ช่วงเวลาชิมนี่แหละค่ะ แฮปปี้กันมากๆ โดยเฉพาะเมนูที่อร่อยๆ แล้วก็หวานๆแบบนี้ค่ะ
ได้แล้ว
เออกระดาษทิชชู่มีไหมเอ่ย เป็นไงคะ ใครกินแล้วอร่อยไหม
ทำไมพี่
อ่าฮะ อร่อยมากอ่ะ
อันนี้ อันนี้ เดี๋ยวน้องๆช่วยติดดาวพี่พวาหน่อยค่ะ เอามา
ผมให้
เก้าหมื่นดาวค่ะ อายะหยา
หนึ่งพันดาวค่ะ
หนึ่งพันดาวค่ะ หนึ่งล้านดาวค่ะ หนึ่งล้านดาวค่ะ อ่ะ กี่ดาวดี
ห้าพันล้านดาว
ห้าพันล้านดาวค่ะ กี่ดาวดี
หนึ่งร้อยพันดาว
หนึ่งร้อยพันดาวค่ะ
แปดดาว
แปดดาวค่ะ
โอ้
ตอนนี้เยอะสุดก็
ใจละ
นี่นะคะ คะแนนสูงสุดคือ เก้าพันล้านดาวค่ะ เดี๋ยวไปพบกับช่วงต่อไปของรายการกันเลยค่ะ
ไม่ ขอกินหน่อย พี่หน่อยดีหายใจไม่ออก เป็นอะไรคะแอนเนิร์ดแบบว่าคัดจมูกค่ะ คุณแม่คะเหมือนแอนเนิร์ดหายใจไม่ออกเลยค่ะ
คุณแม่มี Little Nose Pad แผ่นหอมบรรเทาหวัดจากหอมแดง ช่วยให้สดชื่น หายใจสะดวก ปลอดภัยด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกฤทธิ์นาน แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง ไม่มีสารกันเสีย ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีสารเคมีอันตรายค่ะ
หืมแอนเนิร์ดยังหอมอยู่เลย แอนเนิร์ดฉันชอบมากๆเลย จริงด้วย พบกับนางแบบนายแบบในช่วงโมเดลติดดาว
ช่วงโมเดลติดดาว ช่วงโมเดลติดดาว
เธอก็ดีกับฉัน ส่วนฉันก็ดีกับเธอ ทำอะไรก็เพ้อ อยากเจอเธอทุกทุกๆวัน
ดีต่อกันนานวันแล้วดีต่อใจ ชัวร์ใช่ไหมหรือเธอมีใครคนนั้นคนนั้น
จริงหรือเปล่า ชอบเราจริงๆใช่ไหม เขินว่างกันไปเปล่าคะเข้ามาใกล้ๆหน่อยสิ
รักก็รีบเลย จะเฉยทำไมล่ะคะ พูดมา อยากฟัง please hurry up ชอบก็รีบเลย เปิดเผยสักทีอย่าพา ถ้าชอบก็รีบทัก ถ้ารักก็รีบบอก please hurry up
รักกันมันเป็นเรื่องดีถามพี่
สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องบุ้งกี่นะคะ รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาร่วมงานบนเวที Cat Award นะคะ ที่มีพี่ๆศิลปินดาราที่มีชื่อเสียงมากๆอะค่ะ แล้วก็น้องขอขอบคุณทางลาลูนนะคะ ที่ให้โอกาสน้องที่ผลักดันน้องฝึกซ้อมน้องมาจนให้น้องได้มาโชว์ในวันนี้ค่ะ ก็นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่น้องเปิดตัวซิงเกิลเดี่ยว บนเวที Cat Award ครั้งแรกเลย ก็ขอให้น้องบุ้งกี่นะคะ เต็มที่กับสิ่งที่ทำนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นคุณแม่ของน้องภูมิใจเด็กชายทิศนุแสงเดือนนะคะ วันนี้ก็ได้รับโอกาสจากแบรนด์ลาลูน มาเดินแบบในครั้งนี้เป็นครั้งแรกของภูมิใจ ภูมิใจแบบตื่นเต้นมาก ขอบคุณที่แบบทางแบรนด์ผลักดันให้น้องได้มา เดินแบบในงาน Cat Award ในการประกาศรางวัลของพี่ๆดารา ศิลปินนักร้องต่างๆนะคะ หวังว่าวันหนึ่งภูมิใจจะ ได้ไปขึ้นแบบพี่ๆเขาบ้าง ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่เป็นแม่ของน้องไออุ่นนะคะ ค่ะ แม่ก็ดีใจนะคะ ที่ลูกได้มาร่วมงานอ่างานใหญ่ ๆ อย่างนี้ งานงานแคท น้องไออุ่นก็มาร่วมงานทุกปีค่ะ ที่จัดและปีนี้ก็มาใหม่รู้สึกดีใจ แล้วก็อยากให้กำลังใจน้องนะคะ ให้ทำให้ดีที่สุดแล้วก็สู้ๆค่ะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องกีตาร์นะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่างานนี้น้องกีตาร์ก็คือว่าได้ทำเป็นครั้งแรก แล้วก็คุณแม่ก็จะคอยให้กำลังใจน้องกีตาร์อยู่ข้างๆเวทีอะค่ะ ก็คือคอย support คอย สนับสนุนเขาทุกอย่างอะค่ะ อ่าก็ต้องขอบคุณ แบรนด์ลาลูนนะคะที่อ่าให้โอกาสให้น้องกีตาร์ได้มายืนอยู่เวที อ่าเวทีใหญ่ นะคะ เป็นเป็นครั้งแรกค่ะ
ขอบคุณนะคะแบรนด์ลาลูนนะคะที่ให้โอกาสน้องได้มาร่วมกิจกรรมกับงานในครั้งนี้นะคะ ค่ะสำหรับงานแคสนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะของหนูดีนะคะที่มาน้องก็จะมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการซ้อมเดินแบบอะนะคะ ที่จะมาเข้าร่วมงานกับทางงานนี้อะนะคะ ก็น้องก็เต็มที่อะค่ะ ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ เปิดประสบการณ์ให้น้องมากๆเลยค่ะ
ค่ะ คุณแม่ก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่ได้มางานแคทรู้สึกจะเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ ที่น้องดาด้าได้มาร่วมงานนะคะ ก็รู้สึกว่า ดีใจแล้วก็ภูมิใจนะคะ เพราะงานนี้ก็เป็นงานใหญ่แล้วก็มีดารามาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้จัดนะคะ คุณนกนะคะ ที่ ที่เอ็นดูน้องตาด้านะคะ ให้มาร่วมงานอีกครั้งเป็นครั้งที่สองนะคะ ก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ
ค่ะ น้องแอนเนสนะคะ คุณพ่อกับคุณแม่ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ ที่ได้มาร่วมงาน Kazz Award ครั้งนี้นะคะ น้องแอนเนสก็เช่นกันค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะ ก็เตรียมตัวตั้งแต่เช้าค่ะ มีความสุขค่ะ
ก็บอกเพราะว่าอยากจะสักวันหนึ่งถ้ามีโอกาส อยากจะขึ้นมาใส่เสื้อผ้าของแบรนด์ลาลูนแล้วก็จะเดินโชว์งานของ Kazz Award นะครับ ปีนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ Kazz Award ได้จัดงานก็เลยทำให้ ทางพ่อแม่ก็เลยได้ให้น้องแอนเนสได้เข้ามานะครับร่วมเดินแบบ ในงานยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะครับพ่อกับแม่ก็ภูมิใจน้องมากนะครับขอบคุณมากครับ
อย่านะลูก
กิจกรรมสนุกสนุกช่วง ดี ไอ วาย by ซุปตาคิด
ช่วง ดี ไอ วาย by ซุปตาคิด
สวัสดีค่ะ พบกับช่วง
พบกับ ดีไอ
ดี ไอวาย by ซุปตาคิด
วันนี้เราจะมาทำบาร์บี้ค่ะ บาร์บี้ค่ะ แล้วก็เป็น color reveal ค่ะ มันสามารถเปลี่ยนสีได้แล้วก็จะเปลี่ยน
มันแกะตรงนี้นะ
แล้วก็มันจะน่ารักแล้วก็ดูเหมือนตัวพวกนี้ค่ะ
ค่ะ ช่วยแกะ นี่ไงนี่ไง มาดูกันค่ะว่าในกล่องมีอะไรบ้าง
แกะเลย แกะฝั่งนี้แกะฝั่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยแกะได้นะ
อยากแกะหนูอยากแกะหนูอยากแกะเป็น
ไม่ไม่แกะแกะฝั่งนั่นแหละ อ้าว นั่นไงแกะตรงนั้นเนี่ยสุดท้ายก็เหมือนเดิม
แกะตัวบาร์บี้ก่อนนะ ชอบจังเลย
เอามาค่อยๆนะใจเย็นนะ
แอนนาพี่ก็ชอบค่ะ
โอเค
แกะเลยแกะเลย
โอ้ยมันแกะไม่ได้
มามามา
มาเดี๋ยวพี่ช่วยค่ะ
หลายชิ้น
มาเดี๋ยวพี่ช่วยแกะ
ตัวนี้ได้ตัวนี้
อ่ะ
สวยมากเลย
อันนี้หมี
สวยมากเลย
อันนี้หมีอย่าทำหายกันนะ
สวยมากเลย
เราได้ตัวเนี้ย
อันนี้อันนี้เป็นหมวก
แย่เลย
อันนี้หมวกเลยอ่ะ
แกะได้หมด
เดี๋ยวเราลองเอาไปใส่ในน้ำเย็นดูค่ะเป็นสีอะไร
ใส่ในน้ำเย็น ลองใส่ในน้ำอุ้ยใส่ในน้ำเย็นก่อนค่ะ
อ่ะ เฮ้ยระวัง
ใส่ในน้ำเย็นนะ
สีเดิมไงเอาจริงคือมันต้องไปจุ่มในน้ำร้อนก่อน
เฮ้ยสวยมาก
มันมันขัดใช้มือขัดใช้มือขัดอ่ะ
เอ้ยในที่เป็นโฟมมัน
สีโดน
เออโฟมไม่มี
นั้นน่ะ
คราวนี้ไม่มีโฟม อ่า โอเค
นึกว่ามีฟูอุ้ยใส่เสื้อด้วยอ่ะ
ใส่เสื้อ โอ๊ะ
ขออันนี้ได้ไหม
เออ มันไม่เย็นจริงนั่นแหละตอนแรกนึกว่าหลอก
ขออันนี้กลับบ้านได้ไหมพี่หนุ่ยได้ค่ะ
เย็นแบบเย็นจัดเลย เอามา
อู้
พลิกพลิกหลังพลิกหลังพลิกหลัง
หลัง โอ้น้ำเย็น ไม่ค่อยเย็นเขา
ก่อนทีมนู้นเร็วเร็ว
อีเขาดูแบบนี้เลย เอ้ยยาสวมกระเป๋า เอ้ยเดี๋ยวก่อนเขาต้องการผ้าเหลืออะไรไหมเนี่ย
ไม่ใส่
สวยมากค่ะทีมเราจะเสร็จไอ้น้องเร็วๆเลย
รอรอ เดี๋ยวเนี่ยของเราสีอะไรเนี่ย
เสร็จเย้ ไอ้น้องยังเหลือค่ะสีเขียวๆอยู่เลยเร็วๆเร็วๆ
ใส่หมดเลยโอ้ยใส่หมวกเอ้ย
ไอ้น้องสู้ ไอ้น้องสู้ไอ้น้องเร็วๆไอ้น้องเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วเร็วใส่ใส่ดิใส่ดิทางได้แล้ว ผมก่อน ดึงเข้า
เอาไปไป เออแล้วก็ใส่รองเท้า จบ
ใส่รองเท้าใส่รองเท้าสวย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 
จบหมวก เอาเร็ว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 
ดีดียายาเสร็จ
ใส่ให้หมดทีม อยู่กับปวด เฮ้ยหมวกหมวกหมวก ปิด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 กับ
ไปไปไป
ไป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 
เสร็จแล้ว
เออ ไปโชว์กล้องเลย เย้
พี่จับจับ ยังไม่ได้หวีผมเลย
ไม่
ดูสิ่งที่ฉันทำสิ
ใส่กระสอบแล้วใส่กระสอบเร็ว
ค่ะแล้ว
อ่ะระวังผมรวบต้องรวบผมว่ะ
เราไม่มีรองเท้า ไม่มีแล้วค่ะ เราไม่มีแล้ว เป็นน้ำวีเข้าไปด้วยเว้ย
อุ้ย แล้วเลิศ
อยากได้อันนี้ได้ไหม
อ่ะเร็ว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 ปิดฝาปิดฝา
ได้ค่ะ พี่ให้เลย
ทีมเราทำอะไรรวดเร็ว โอเคทีมนู้นยังอะไร
ติดหัวเราได้ตัวเนี้ย ติดหัว
ตัวไหนตัวไหนอ่ะ
ใส่ไม่ได้ค่ะ
อืมอยากได้ตัวไหนกันอ่ะ ไปเลยเหรอ
เปิดเปิดดูซิได้ตัวไหน
เอา
เดี๋ยวพี่ไปแล้วค่ะ เต้น เย้ อย่าลืมติดตามรายการซุปตาคิดติดดาว เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีช่องททบห้ากดหมายเลขห้านะคะ
ว้า เวลาหมดแล้วสิ ยังสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมล่ะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ความสนุกแบบนี้จะกลับมาพบกับทุกคนทุกวันอังคารเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า ห้ามลืมนะคะ วันนี้ก็ต้องบายบาย สวัสดีค่ะ
คิดติดดาว เธอรู้ไหมว่าฉันคอย เป็นอะไรบ่อยๆฉันคอยห่วงเธอ เธอรู้ไหมว่าฉันเจอ
มีอะไรบอกเธอพระบางเล็กน้อย
แบบนี้ต้องหาตัวช่วยมาแจมมาจอย ต้องคนที่เราคุ้นหน่อยเพื่อคอยบอกทางอ๋อนี่ไงคนที่ห่วงใยเราอยู่ข้างข้างไอดอลที่คอยชี้ทางให้เราก้าวไป
ทำให้ได้นะคะ สู้ๆนะคะ
น้องต้องทำได้
พี่ต้องทำได้
มันอุ่น
ใจ เพราะมีเธอ รักแรกเจอคือเธอไม่ใช่ใคร เฝ้าคอยเป็นธุระ เป็นห่วงใย ฉันไม่เคยเดียวดายอุ่นใจเพราะมีเธอ มีเธอแล้วไม่แคล้วจากกัน เรื่องที่เราฝันฉันต้องไปให้ได้ ตั้งใจแล้ว it's on my mind ไปไปไปเราจะไปด้วยกัน เธอรู้ไหมว่าฉันคอย เป็นอะไรบ่อยๆฉันคอยห่วงเธอ เธอรู้ไหมว่าฉันเจอ
มีอะไรบอกเธอพระบางเล็กน้อย
แบบนี้ต้องหาตัวช่วยมาแจมมาจอย ต้องคนที่เราคุ้นหน่อยเพื่อคอยบอกทางอ๋อนี่ไงคนที่ห่วงใยเราอยู่ข้างข้างไอดอลที่คอยชี้ทางให้เราก้าวไป
ทำให้ได้นะคะ สู้ๆนะคะ
น้องต้องทำได้
พี่ต้องทำได้
มัน
อุ่นใจ เพราะมีเธอ รักแรกเจอคือเธอไม่ใช่ใคร เฝ้าคอยเป็นธุระ เป็นห่วงใย ฉันไม่เคยเดียวดายอุ่นใจเพราะมีเธอ มีเธอแล้วไม่แคล้วจากกัน เรื่องที่เราฝันฉันต้องไปให้ได้ ตั้งใจแล้ว it's on my mind ไปไปไปเราจะไปด้วยกัน